คุณผู้ชมคะ เอ็ม โอ ยู แปด พรรคร่วมชัดเจนแล้วนะคะ ยี่สิบสาม ข้อถูกฉีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้เราคงจะได้เห็นดีลใหม่เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งวันนี้คงจะได้เห็นแถลงการที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่ามกลางปรากฏการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่าคุณทักษิณอาจจะเลื่อนกลับไทยในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ เป็นนัยยะหรือเปล่าว่าการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยอาจจะไม่ง่ายค่ะ และล่าสุดก็มีรายงานมาแล้วนะคะ ว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นเลื่อนการพิจารณาเรื่องของคำร้องปมของคุณพิธาจะสามารถโหวตชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือไม่ก็เลื่อนออกไป แต่เรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีตอนนี้ยังไม่มีประกาศที่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเลื่อนหรือไม่ บ่ายนี้คงจะได้เห็นท่าทีที่ชัดเจนกันมากขึ้น ระหว่างเพื่อไทยสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงก้าวไกลเองด้วยนะคะ ว่าจะโหวตให้กับแคนดิเดตของเพื่อไทยหรือไม่อย่างไร สมการที่เปลี่ยนไปแน่นอนค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลภาคประชาชนก็จะจับตาเรื่องของนโยบาย เพราะต้องยอมรับว่าการที่ไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่รัฐบาลด้วย บางนโยบายที่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ก็อาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงหรือไม่นะคะ คือก่อนหน้านี้ค่ะเพื่อไทยเขาก็พูดถึงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู และล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ยังได้ประกาศถึง เอ็ม โอ ยู ด้วยว่ามีหลายเรื่องที่เพื่อไทยจะเดินต่อ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสมรสเท่าเทียม เรื่องของการปฏิรูปกองทัพ แต่บางเรื่องที่เพื่อไทยไม่ได้พูดถึงแต่ก้าวไกลเคยเสนอไว้ก็ต้องจับตานะคะ ว่าจะยังมีอยู่ใน เอ็ม โอ ยู หรือไม่ วันนี้ดิฉันพูดถึงเรื่องหนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นวันครบรอบ สิบสาม ปีมติครม.ฟื้นฟูวิถีชาติพันธุ์ด้วยค่ะ เอ็ม โอ ยู ที่ถูกฉีกไปแล้ว จะมีเรื่องของการผลักดันกฎหมายชาติพันธุ์รวมอยู่ในนั้นด้วยหรือไม่ เป็นเรื่องที่ต้องคุยแล้วก็ขยายความกันวันนี้นะคะ แต่เมื่อวานนี้ถ้าดูท่าทีของเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลค่ะคุณผู้ชมการแถลงของเพื่อไทยค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าไม่มีสมการของก้าวไกลอยู่ในสมการของการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ โดยเหตุผลสำคัญที่คุณหมอชลน่านพูดไว้คือก้าวไกลไม่ยอมถอยมหนึ่งหนึ่งสอง ในขณะที่ก้าวไกลก็แถลงในช่วงเวลาใกล้ๆกันเลยนะคะ เลขาธิการก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ก็ย้ำว่าเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองจะหารือกันให้ถอยในรายละเอียดอย่างไรเพื่อไทยไม่ได้มาพูดคุยเรื่องนี้กับก้าวไกลแต่อย่างใด อยากให้ชวนไปฟังนะคะ เสียงของทั้งสองท่านที่พูดไว้เมื่อวานนี้ในช่วงเวลาใกล้ๆกันค่ะ
แต่เนื่องจากปรากฏเงื่อนไขของพรรคการเมืองอื่นๆและสมาชิกวุฒิสภา ไม่ยอมรับนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของพรรคก้าวไกล โดยพรรคก้าวไกลรับทราบท่าทีเหล่านี้ แต่ยืนยันไม่ปรับเปลี่ยนนโยบาย เราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม
ในการพูดคุยกัน พรรคเพื่อไทย ไม่ได้ มีการขอให้พรรคก้าวไกลพิจารณาถอย เรื่องการเสนอนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับและตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีการเจรจากันเรื่องนี้ นะครับโดยพรรคเพื่อไทยได้ให้เหตุผลว่า นะครับ พรรคการเมืองเกือบทั้งหมดที่พรรคเพื่อไทยไปพูดคุยกัน ที่ผ่านมาไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล นะครับไม่ว่าจะมีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ก็ตาม
ก็ไม่แน่ใจนะคะคุณผู้ชมว่าทำไมถึงแถลงไม่ตรงกันในประเด็นนี้นะคะแต่สำหรับเรื่องของการโหวตให้แคนดิเดตของเพื่อไทยหรือไม่คุณหมอชลน่านก็เน้นย้ำแล้วนะคะว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสสก้าวไกลจะโหวตให้หรือไม่ก็ไม่เป็นไรนี่คือสิ่งที่ทั้งสองพรรคแถลงไปนะคะหลังจากที่ปิดห้องคุยกันร่วมสามชั่วโมงค่ะโดยเพื่อไทยประกาศแยกทางกับก้าวไกลและเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพรรคร่วมกันใหม่โดยเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินดำรงตำแหน่งนายกยืนยันว่าจะไม่สนับสนุนม หนึ่งหนึ่งสอง และไม่ได้ขอให้พรรคก้าวไกลร่วมโหวตนายกให้นะคะในขณะที่การตั้งรัฐบาลใหม่ก็จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมด้วยแต่จะพยายามรวบรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสมและให้พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านค่ะแต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าแม้ เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคร่วมจะถูกยกเลิกไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่เพื่อไทยยังคงเดินหน้าต่อนะคะที่เน้นย้ำเมื่อวานนี้แล้วก็คืออย่างแรกการแก้รัฐธรรมนูญตั้งสสรขึ้นมาเพื่อคืนอำนาจประชาชนถัดมาคือมีการผลักดันบางนโยบายต่อด้วยทั้งเรื่องของการสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้าการปฏิรูประบบตำรวจทหารและยืนยันจะไม่แก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยจุดยืนของการโหวตจะให้เพื่อไทยหรือไม่เป็นเอกสิทธิ์ของสสก้าวไกลและบ่ายนี้เราคงจะได้เห็นพรรคก้าวไกลประชุมกันเรื่องนี้นะคะก่อนจะมีมติออกมาว่าจะโหวตให้หรืองดออกเสียงหรือว่าจะเป็นมติแบบไหนคงจะได้คุยกันต่อนะคะ